สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องตุ้มคนนาสารอีกนะคะ
จี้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 เลย
วันนี้พี่ตุ้มก็จะพาเพื่อนๆมาดู
ง่ายเวลานักสักนิดนะคะ
ขั้นตอนการคั่วเม็ดม่วงเล็ดล้อทุกๆขั้นตอนนะคะ
เม็ดม่วงจะสุกดี แล้วออกมาเทนะคะ
ก่อนจะไปชมคลิปนี้
เอามา
พี่ตุ้มก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกัน
เอาออกมาก่อนนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอามาเทก่อน
ช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ
เท
เพื่อเป็นกำลังใจในทำ คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนการคั่วนะคะ พอได้เม็ดม่วงมาแล้วก็เอาไปตากแดดแห้งนะคะ อุปกรณ์รองเม็ดม่วงก็จะเป็นสังกะสีก็ได้ถาดก็ได้นะคะ พออุปกรณ์รองโต้แดดจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นมาอีกทำให้เม็ดม่วงแห้งไวนะคะ เวลาคั่วเม็ดม่วงก็ติดไฟได้หายนะคะ
อุปกรณ์ที่จะมาคั่วเม็ดม่วงนะคะ ก็คือหม้อ หม้อนี่ก็ต้องมีรูนะคะ เวลา คั่วก็ไฟก็ ส่องมาทางท้ายหม้อแล้ว ทะลุออกมาที่เม็ดม่วงได้ ย่างของเม็ดม่วงก็ จะออกมาแล้วก็ ติดไฟนะคะ ท้ายหม้อก็ต้องเป็นรูนะคะ ถ้ามีหม้อถ้าไม่มีหม้อก็ใช้กลุ่มก็ได้แต่ว่าเป็นมีรั้วนะคะ ก้อนต่อไปก็คือไม้คั่วเม็ดม่วงนะคะ ไม้คั่วเม็ดม่วงต้องให้ยาวต้องให้ห่างออกจากเตานะคะ เพราะว่าเวลาคั่วแล้วเม็ดม่วงย่างของเม็ดม่วง จะทุจะกระเด็น มาโต๊ะ จะทำให้พองได้นะคะ ทำให้เป็นแผลได้ อุปกรณ์ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเตาคั่วเม็ดม่วงนะคะ เชื้อเพลิงที่จะมาก่อนะคะ จะใช้ ไม้ฟืน เพราะว่าเวลาก่อแล้วยอดไฟจะขึ้นสูงนะคะ สามารถจะ คั่วเม็ดม่วงได้เร็ว จะสุกไวนะคะ พอไฟเริ่มติดก็ตั้งหม้อเลยนะคะ เอาเม็ดม่วงมาใส่เลยค่ะ เม็ดม่วงเด็ดรอบมาใส่เลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย เริ่มคั่วเลยนะคะ นะคะ ย่างเม็ดม่วงเริ่มทุแล้วนะคะ ย่างย่างเม็ดม่วงเริ่มออกมามาแล้วนะคะ จะเริ่มมีควันเยอะ อร่อย ย่างออกนิดก่อนนะคะ ดูเลยนะคะเสียงพูดได้ไหมคะ มันต้องใจไหมยังห้างคนนั้นเลยอะคะ ย่างจะทูออกมา กระเด็นออกมา แพร่ได้ นางชี้ชี้ชี้นะคะเนี่ยค่ะ ชี้เลย อ่าไฟจะไฟอาทิตย์นะคะ มามามา ต้องขอไฟก่อนนะคะข้าวไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ อ่า ย่างเริ่มติดแล้วนะคะลงตรงนี้ค่ะ อ่าได้ยินเสียงทูไหมคะ ชี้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 เลย ง่ายเวลานักสักนิดนะคะ เม็ดม่วงจะสุกดี เดี๋ยวออกมาเทนะคะ เอามา เอาออกมาก่อนนะคะ เอามาเทก่อน เท เอาใบไม้ตีนะคะ ตีดับดับ ตีดับ ใช้ใบไม้สดๆตีนะคะ ต่อไปก็ เอาเม็ดเทวาคั่วแล้วนะคะ มาตีเอาเยื่อออกนะคะ อย่างร้อนนะคะ ลมมองเด็ดเราอย่างร้อนอย่างร้อนอย่างจับไม่ได้เอาไงเอ็นจักนิดก่อน ลองตีเลยนะคะ ตีไม่ยากนะคะลงมองเด็ดโล เนี่ยค่ะ อันนี้เม็ดเที่ย มือจะดำนิดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนตีเสร็จมาแล้วนะคะ
ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่มารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ช่องตุ้มคนนาสารก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆมาพบกับคลิปต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ